สิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อ Huawei MatePad T8 แท็บเล็ตรุ่นใหม่ในงบที่จับต้องได้มากขึ้นเพียง 3,000 กว่าบาท แต่แค่ไม่มี Google Mobile Service เท่านั้นเอง ส่วนสิ่งที่เราควรที่จะรู้ก่อนซื้อรุ่นนี้หรือสเปครุ่นนี้จะน่าสนใจแค่ไหนนั้นไปดูคลิปวิดีโอนี้พร้อมๆกันเลยครับกับผมนายแฟม Let's go เริ่มต้นกันที่เรื่องแรกครับกับเรื่องของหน้าจอและการดีไซน์ครับ โดยแท็บเล็ตรุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดอยู่ที่ 8 นิ้วนะครับ ความละเอียดหน้าจอเนี่ยจะเป็นกึ่งๆ HD+ ครับ แต่ว่าให้ความละเอียดสูงขึ้นมานิดนึง จอเนี่ยจะเป็นชนิด IPS LCD นะครับ น้ำหนักตัวเครื่องก็จะอยู่ที่ราวๆ 310 กรัมนะครับ ตัวนี้เป็นแบบ Nano SIM ครับ ก็สามารถใส่ซิมได้นั่นแหละฮะ และใส่ micro SD card ได้นะครับ รู้สึกว่าจะเป็นซิมเดียวนะครับสำหรับรุ่นนี้ พอร์ตการเชื่อมต่อเนี่ยอันนี้เป็นข้อสังเกตนิดนึงเพราะรุ่นนี้ให้เป็น Micro USB 2.0 ปกตินะครับ ส่วนแจ็ครูฟัง 3.5 เนี่ยมีมาให้เหมือนเดิมครับ อันนี้ยังเป็นข้อเด่นอยู่นะ ส่วนมาดูในเรื่องของการทำงานครับ รุ่นนี้จะพร้อมรันด้วย Android 10 แน่นอนครับ พร้อมครอบทับด้วย EMUI เวอร์ชัน10 แล้วก็อย่างที่บอกครับ no Google Play นะครับ ก็คือไม่มี Google นะครับไม่มี Google Mobile Service อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตได้นะครับ ก็จะไม่มีบางแอปที่มีใน Google นะครับแต่รุ่นนี้อาจจะไม่มีอะไรแบบนี้ ส่วน CPU รุ่นนี้จะเลือกใช้เป็นตัว MediaTek MTK 8768 แบบ 8 core นะครับ ตัวนี้ก็ความเร็วก็ใช้ได้ครับ แต่ก็ไม่ได้สุดมาก คือถ้าเทียบในงบประมาณเนี่ย มันก็อย่างที่บอกเลยครับ งบแค่นี้ และที่สำคัญคือเป็นแท็บเล็ตด้วยนะครับ มันคงไม่ได้เน้นเรื่องเกมมาก แต่จะเน้นเรื่องของการแบบใช้งานทั่วๆไป ดูซีรีส์ ดูหนัง ดู Netflix อะไรแบบนี้มากกว่าครับส่วนเรื่องแรมครับให้มาที่2 กิกนะครับ ส่วนรอมจะมีให้เลือกอยู่ที่ 16 กิก แล้วก็ 32 กิก สามารถใส่ micro SD card ได้อย่างที่บอกไปนะครับ ส่วนในเรื่องกล้องเนี่ย กล้องหลังมีตัวเดียวนะครับ 5 ล้านพิกเซลรูรับแสงอยู่ที่ f 2.2 สามารถถ่ายวิดีโอ 1080p 30 frame rate ได้นะครับ ส่วนกล้องหน้าครับ 2 ล้านพิกเซลครับรูรับแสงอยู่ที่ f 2.4 และจุดเด่นๆของแท็บเล็ตรุ่นนี้เลยก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ครับ ความจุมีมาให้ถึง 5,100 มิลลิแอมป์กันไปเลยทีเดียวครับ ก็ถือว่าโดยรวมเทียบกับสเปค และก็เทียบกับราคาที่เปิดตัวมา ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเปิดตัวมาในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 3,600 บาทเท่านั้นครับ ซึ่งอันนี้เปิดตัวในโรมาเนียนะครับ แน่นอนว่าราคาจะมีปรับเปลี่ยนถ้าเข้าไทย หรืออาจจะเปิดตัวในทั่วโลกเนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนบ้างนะครับ ก็ต้องมารอลุ้นอีกทีนึงแล้วกันครับ แต่นี่แหละครับคือทั้งหมดของสิ่งที่เราควรที่จะรู้ก่อนซื้อ Huawei MatePad T8 รุ่นนี้นั่นเองครับขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบครับ หากใครชอบฝากกดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญเลยครับ อย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆเพื่อได้รับการแจ้งเตือนเวลาผมอัพคลิปใหม่ๆกันด้วย แล้วเจอในคลิปวิดีโอหน้าครับ See you again ทุนครับ บ๊ายบาย